ที่เขามาพูดว่าความจริงแต่ละครั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้
อืม
นะครับ
ที่บอกว่าพูดแต่ละครั้งไม่เหมือนกันน่ะ มันออกมาจากใจ มันไม่ต้องคิด ไม่ต้องไปย้อนดูว่าพูดอะไรไปบ้าง มันออกมาจากใจ
เขาก็ออกต้องออกมาพูดเองว่าว่าผมเนี่ยตั้งแต่นี้มาก็คือไม่ได้จ่ายเงินให้ผมเลยนะครับ
อืม ไม่เคยได้สักบาทเลยถูกไหมฮะ
ไม่เคยได้สักบาทเลยครับมี
ค่าจ้างทนายตั้มค่าจ้างทนายตั้มอ่ะ
ค่าจ้างทนายตั้มเรื่องอะไรครับ
เรื่องเรื่องที่เขาว่าความให้ลุงพลน่ะ
ค่าจ้างทนายตั้มก็ผมบอกว่าบอกกับพี่รัชพลว่าทนายตั้มก็พูดชัดเจนอยู่แล้ว
ไม่ถามลุงพลว่าลุงพลจ่ายเงินให้ทนายตั้มไปเท่าไหร่ลุงพลกลับบอกว่าอ๋อไม่มีของฟรีในโลกนี้หรอกยังไงก็ต้องจ่ายอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ก็
คือกำกวม
วลีพวกเนี้ยวลีพวกเนี้ยผมก็ไม่ทราบนะครับ ว่าเขาเอาไปใช้ใน เทศกาลอะไรนี่ผมไม่ทราบครับ
แล้วลุงพลไม่ได้พูดเหรอ
พูดอะไรครับ
คิดว่าลุงพลเนี่ย ขอโทษนะ เขาโง่ขนาดนั้นเลยเขาบอกเขาไม่ให้
เอาง่ายๆนะ
แบบใส่ลมเต็มที่เลยลุงก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นไงก็เหมือนก็เหมือนก็เหมือนกับค่าจ้างเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหม ค่าจ้างทนายอ่ะ ลุงก็บอกผ่านพี่รัชพลไปแล้วว่าทนายตั้มน่ะ เขาก็พูดผ่านสื่ออยู่ตลอดอยู่แล้วเรื่องค่าจ้างค่าอะไรนั่นน่ะ
มันทำให้ทนายตั้มมองว่าเราไม่ปกป้องหรือเราไม่ออกตัวแทนนี้ใช่ไหมคะ
จะให้ปกป้องเรื่องอะไรครับก็ทนายตั้มเป็นทนายอ่ะว่าลูกว่าให้ลูกความว่าคดีให้ลูกความอะไรแล้วให้ลุงไปปกป้องอะไรจากไหนอ่ะ คือตัวตัวลุงเองเนี่ยไม่รู้ตัวผมเองเนี่ยไม่รู้ว่าทนายตั้ม ท่านถอนตัวเพราะเรื่องอะไร
ค่ะ
ผมรู้นะครับ แต่ผมไม่พูดผมเลือกที่จะไม่พูด
คือตัวตัวลุงเองเนี่ยไม่รู้ตัวผมเองเนี่ยไม่รู้ว่าทนายตั้ม ท่านถอนตัวเพราะเรื่องอะไร
ผมรู้นะครับ แต่ผมไม่พูด
ตัวตัวลุงเองเนี่ยไม่รู้ตัวผมเองเนี่ยไม่รู้ว่า ผมรู้นะครับ
ความจริงแต่ละครั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้นะครับ
ผมก็เคารพการตัดสินใจของทนายทุกคนอยู่แล้วที่ทำคดีให้ผม
โอ้โหบอกยังไม่รู้ทิศทางอีกเขาทำไปถึงขนาดที่ว่าเขาเอาตัวลงไปแลกทั้งตัวโดนด่ากันเละเทะหมดนะ
จริงๆแล้วทนายตั้มต้องหนักแน่นนะครับเพราะว่าจะไปแคร์ไอ้คำพูดของคนที่อยู่รอบนอกนะมันมันก็ไม่ถูกนะครับ
Three, two, one.
Holy moly, moly, moly.
ครับ
ก็จะเห็นจริงๆแล้วผมกับผมอ่ะให้ความเคารพอาจารย์ปรเมศมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าเขาตัดบางช่วงบางตอนไปเหมือนกับผมท้าทาย
อ่า หรือไง
ไม่ใช่ครับผมไม่ได้ด่าอาจารย์ปรเมศเลยครับผมก็บอกว่าเป็นอาจารย์เป็นคนที่ผมเคารพแล้วก็
อ่า
เชื่อในการทำงานนะครับใคร
ครับ
เอฟ ซี ผมนะครับที่มาพูดถึงเรื่องอื่นที่อาจารย์ผิดพลาดไปผมยังลบคอมเมนต์แล้วผมยังว่ากลับไปเลยนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเลยดีกว่าเดี๋ยวจะท้าอาจารย์ปรเมศดีไหมเนี่ยนะเราไปทำบุญกันดีกว่าอาจารย์ปรเมศคุณสรยุทธ์เนี่ยผมจะบอกให้เลยผมชอบการทำคุณสรยุทธ์มาตลอดนะครับคุณสรยุทธ์เนี่ยเวลาให้ข่าวเนี่ยแกจะเนื้อข่าวจริงๆนะครับจะไม่มีเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ส่วนตัวหรือว่าให้ให้ประชาชนเนี่ยคล้อยตามแกเอาเนื้อจริงๆนะครับแล้วผมให้ตอนที่ผมพูดใน
อืม
YouTube อะนะครับผมพูดออกไปในที่แกชอบมีแฮชแท็กเนี่ยนะครับว่าเซเลบคดีฆาตกรรมมันเหมือนเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงนะครับว่าลุงพลเนี่ยเป็นคนก่อคดีฆาตกรรมมันก็หมิ่นเหม่ที่จะเป็นการหมิ่นประมาทคนอื่นเพราะอย่าลืมว่าคุณสรยุทธ์ถูกดำเนินคดีไม่ได้นะครับ ช่องข่าวช่องนี้เนี่ยกับกับเอ่อกับลุงพลเนี่ยเขาเหมือนไม้เบื่อไม้เมาตอนแรกเขารักเขาชอบแต่พอมาตอนหลังเนี่ยเหมือนกับว่า เอ่อเสนอข่าวในทางที่เป็นผลร้ายกับลุงพลมาโดยตลอดนะครับ
เขาจะนำเสนอสองมุมนะจริงๆแล้วอ่ะ
โอ้ยเคยคนมองมองออกเลยครับคนดูเนี่ยเขามองออกครับว่าการเสนอข่าวเนื้อหาหัวข้อข่าวขึ้นอย่างนี้ไปเนี่ยใครจะโดนด่าและจะโน้มน้าวไปทางไหน
อืม
ที่ผมไปร้องเนี่ยผมไปร้องการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่งผมเห็นว่าการที่เจ้าพนักงานตำรวจทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ถูกต้อง
อืม
นะครับแล้วหน่วยงานไหนที่ตรวจสอบได้ล่ะก็ต้องไปสภาผู้แทนนะครับเพราะสภาผู้แทนเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมีการบรรณาธิการสามารถที่จะรับเรื่องร้องเรียนเรื่องนี้ได้แล้วก็มีการตรวจสอบได้
ครับ
เพราะว่าผมก็อยากจะให้ทนายตั้มเนี่ยหนักแน่น ให้สมกับที่นะครับตั้งใจที่จะเข้ามาทำคดีให้ผม
การที่เขา แสดงออกกับเรานะครับเห็นคุณค่าของเราหรือเปล่าที่เราไปทำให้เขาถึงขนาดนี้ถึงขนาดผมแล้วก็ครอบครัวต้องโดนด่าอย่างเงี้ยนะครับแล้วถ้าเกิดลุงพลเห็นคุณค่านะครับมันจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลย
วลีพวกเนี้ยวลีพวกเนี้ยผมก็ไม่ทราบนะครับว่าเขาเอาไปใช้ใน เทศกาลอะไรนี่ผมไม่ทราบครับ
เป็นลุงนะเพราะว่าลุงมีวาทศิลป์ในการพูด นะครับ ยังไงก็แล้วแต่ นะแต่ผมมั่นใจว่าคดีเด็กคนเนี้ย ลุงไม่มีทางรอดหรอก